เราจะมาพูดถึงเวตาลนะคะ มหาทูตผู้มีความหยั่งรู้ฟ้าดินนะคะ ไม่ว่าอดีตปัจจุบันและอนาคตนะคะ หลายท่านคนเคยได้ยินเรื่องของเวตาลเป็นอย่างดีนะคะ โดยเฉพาะคนที่มีอายุประมาณสักสามสิบบวกนะคะ จะรู้จักเลยนะคะ เพราะว่าครั้งหนึ่งเนี่ยมีสถานีโทรทัศน์ช่องหนึ่งนะคะ ช่องหนึ่งนะ เคยทำเป็น ละคร ยี่สิบห้าตอนตามนิทานของของเวตาลยี่สิบห้าตอนโดย การเขียนการแปลนะคะการแปลเป็น นามปากกาน่าจะถ้าเราสนิทจะไม่ผิดก็คือนมสนะคะนมสเป็นคนแปลนะคะแล้วก็ การเขียนนิทานนะคะอ้างอิงมาจากการเขียนนิทานของนักปราชญ์ชาวอินเดียนะคะชื่อว่า โสเทวะโสเทวะ อ่ะภาษาอินเดียซะด้วย <laughs> หรือภาษาสังกฤษนะคะก็อย่างที่บอกไม่ได้เก่งภาษาเลยมักจะมีปัญหาเรื่องภาษานะคะวันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องเวตาลค่ะเวตาลมาจากภาษาสันสกฤตนะคะ หมายถึงหรือให้เขาให้ความหมายว่าเป็นอมนุษย์ชนิดหนึ่งลักษณะคล้ายค้างคาวเพราะว่ามีปีกนะคะในปรมาคติของชาวฮินดูนะคะเวตาลจัดอยู่ในพวกอ่ามารุขคณะนะคะมารุขคณะซึ่งความหมายก็คงจะเป็นภาษาสันสกฤตเหมือนกันนะคะเป็นบุตรของนางอาทิตินะคะเป็นอาอาทิติเป็นผู้ติดตามของพระรุทธะและนางพรัตถานะคะดำรงและอาศัยอยู่เวตานะคะตัวเวตานะคะดำรงและอาศัยอยู่ใน เขาเรียกอะไรนะซากศพ ของคนตายคือศพนั่นเองนะคะอ่าของคนอื่นเนี่ยค่ะเขาในเวลากลางวันเขาจะดำรงชีพอยู่ในนั้นนะคะในการเดินทางนู่นนี่นั่นค่ะส่วนเวลากลางคืนเขาก็จะเป็นร่างปกติของเขานะคะแล้วก็ในช่วงที่เขาอยู่ในในซากของศพนั้นจะทำให้ศพศพนั้นนะไม่เน่าด้วยนะที่สำคัญคือไม่เน่าด้วยนะ ในพจนานุกรมฉบับ ราชบัณฑิตยสถานในปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสองนะคะได้มีการระบุไว้ว่า เวตาลคือผีจำพวกหนึ่งนะคะชอบสิงอยู่ในป่าช้าต้น ต้นอโศก ในป่าช้านะคะนี่คือที่สิงสถิตของเวตาลนะคะ ลักษณะของเวตาลที่เขา บอกเล่ากันมานะคะนั่นก็คือแน่นอนค่ะลักษณะคล้ายค้างคาวก็คือหนึ่งเลย เป็นลักษณะที่คล้ายค้างคาวจริงๆนะคะแล้วก็เวลาการนอนก็ห้อยหัวด้วยนะคะมีความสูงอยู่ประมาณ ยี่สิบถึงสาม ฟุตนะคะ ยี่สิบถึงสาม ฟุตนะมีหางเหมือนแพะนะคะตากลมโปนถลนนะคะ มีจมูกเหมือนเหยี่ยวนะคะแล้วก็ขาตั้งไก่ค่อนข้างกว้างนะคะมือสั้นขาสั้นแล้วก็เล็บที่คมมีปีกที่มีพลังในการกระพือเนี่ยการบินเนี่ยแข็งแรงมากนะคะแล้วก็ สีตาเป็นสีน้ำตาลอมเขียวนะคะและขนสีน้ำตาลนะคะ เวตาลนะคะเชื่อกันว่าเป็นวิญญาณร้ายและเขาจะเป็นวิญญาณร้ายที่คอยทำร้ายบุคคลหรือเอ่อลูกหลานที่ไม่ทำศพให้กับญาติพี่น้องหรือเอ่อพ่อแม่นะคะแล้วก็ด้วยเหตุนี้เวตาลจึงถูกกักอยู่ในแดนสนธยานะคะแดนสนธยานะคะเขาเขาเขาคอยอ่าทำร้ายบุคคลนะคะที่ถ้าเป็นภาษาไทยเป็นเราก็หมายถึงว่าพวกเนรคุณนั่นเอง <laughs> เพราะว่าศพพ่อแม่ยังไม่ทำยังเขาเรียกนะศพของพ่อแม่ตัวเองยังมาไม่ทำพิธีเลยนะคะเวตาลก็เลยจะเข้ามาทำร้ายนะคะความสามารถพิเศษของตัวเวตาลนั่นก็คือการหยั่งรู้ อดีตอนาคต ปัจจุบันด้วยนะคะแล้วก็อ่านการอ่านใจคนนะคะการอ่านใจคนนะด้วยความสามารถพิเศษนี้เองนะคะจึงทำให้พวกหมอผีต่างๆเนี่ยพยายามที่จะจับตัวเวตาลนะคะพยายามที่จะจับตัวเวตาลถามว่าจับได้ไหมมีวิธีการจับไหมการที่จะอาจะจับตัวเวตาลเนี่ยนะคะตัวพวกหมอผีเองไม่ใช่เป็นคนไปจับนะ ตามท้องเรื่องที่เขาเขียนเป็นนิยามปรัมปราของของอินเดียนะคะยี่สิบห้าตอนนั้นน่ะพวกหมอผีเนี่ยได้ไปบอกกับอ่า ผู้ครองนครตอนนั้นนะคะนั่นก็คือพระเจ้าวิกรมานิตนะคะว่าเนี่ยเป็นวิญญาณร้ายเวตาลเป็นวิญญาณร้ายที่จะต้องถูกจับกุมนะคะก็เลยให้อ่าพระเจ้าวิกร มานิตเนี่ยนะคะไปตามจับเวตาลนะคะซึ่งเวตาลอาศัยที่บอกแล้วการอาศัยอยู่ของเขาอยู่ในป่าช้านะคะที่ต้นอโศกในต้นอโศก ต้นอโศกต้นนั้นอยู่ที่ป่าช้านะคะพระเจ้าวิกรวิกรมานิตเนี่ยก็เลยไปหาเวตาลในป่าช้านะคะที่ต้นอโศกอ่ะ ก็มีการแบบ ตัวเวตาลเองก็รู้แหละว่าว่าตัวพระ อ่าพระเจ้าวิกรมานิตเนี่ยแหละจะมาจับตัวก็เลยมีกุศโลบายว่าจะเล่านิทานให้ฟังนะคะ ถ้า พระเจ้าวิกรมานิตนะไม่มีการคำถามขั้นเรื่องนิทานหรือนิยายที่มาเวตาลเล่าให้ฟังนะเวตาลเองก็ยินดีจะกลับไปพร้อมกับอ่าพระเจ้าวิกรมานิตนั่นเองนะคะ ก็เล่าไปยี่สิบห้าเรื่องนะคะเป็นตอนเป็นเป็นเวอ่าเป็นนิทานเวตาลที่มีทั้งหมดยี่สิบห้าตอนนะคะแล้วก็อ่า ถูกขัดด้วยคำถามทุกครั้งนะคะมันเป็นเรื่องปกติอย่างหนึ่งนะคะอย่างที่บอกค่ะ เวตาลเขามีญาณในการที่จะสัมผัส การหยั่งรู้นะคะการหยั่งรู้จิตใจคนเขาก็ต้องทิ้งคำถามเป็นการเล่าแบบทิ้งคำถามปลายเปิดซึ่งโดยปกติเนี่ยคนเรามักจะไม่มีถ้ามีเรื่องคาใจมักจะถามถูกไหมคะก็เลยกลายเป็นคำถามถามก็ไปถามก็มาก็ไม่ได้พาออกจากป่าช้านั้นสักทีหนึ่งนะคะก็เป็นนิยายที่ถูก เขียนจนเป็นนิทานเรื่องเล่านะคะที่นักปราชญ์ชาวอินเดียนะคะเป็นคนเขียนนะคะเป็นคนเขียนนะก็ รัศมีไม่แน่ใจว่าในในหนังสือเก่าๆนะร้านหนังสือเก่าๆจะยังมีนิทานเวตาลอยู่ไหมนะคะถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจก็ลองไปสืบค้นกันดูนะคะเป็นมีมีการแปลด้วยฮะมีการแปลเป็นภาษาไทยด้วยนะคะก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องหนึ่งที่เรานำมาฝากนะคะ ชอบกดหัวใจนะคะคอมเมนต์ได้แล้วก็อยากฟังเรื่องไหนก็คอมเมนต์ไว้นะคะก็ถ้าไม่ได้เหลือบากกว่าแรงก็จะไปสืบค้นมาให้นะคะแล้วก็ กดติดตามนะคะถ้าต้องการ ติดตามว่ารัศมีจะมีข้อมูลอะไรดีๆเนื้อหาอะไรดีๆตำนานอะไรดีๆมาฝากเพื่อนๆนะคะก็กดติดตามกันไว้นะคะวันนี้สวัสดีค่ะ